สเกลกับ Chord tone ต่างกันอย่างไร ในคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูเชนปั้นมือกีตาร์ในคลิปนี้ผมจะแนะนำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสเกลและ Chord tone เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไร โดย ก่อนที่เราจะเข้าใจว่ามันแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยเราต้องเข้าใจกันว่าสเกลและ Chord tone เนี่ยมันคืออะไรก่อนนะครับสเกลก็คือบันไดเสียง บันไดเสียงในที่นี้ก็คือการเล่นเป็นคีย์อย่างเช่น เห็นไหมอันนี้คือผมเล่น C major scale scale แปลว่าบันไดเสียง แปลกลับหลังก็คือบันไดเสียง C major นั่นเอง หรือว่า C minor scale ก็คือ อ่า อันนี้คือบันไดเสียง บันไดเสียงคีย์อะไร คีย์ C major คีย์ C minor คีย์ A major อ่า คีย์ E flat major คีย์ G flat minor A flat หรือ B flat minor ในลักษณะแบบนี้นี่คือสเกล สเกลก็คือการเล่นเป็นบันไดเสียงคือเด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 อ่าเป็นเป็น step เป็นขั้นบันได แต่ทีนี้ chord tone ก็คือ เสียงของคอร์ด เสียงของคอร์ดหรือ arpeggio หรือการกระจายโน้ตในคอร์ดนั่นเอง อย่างเช่น เล่นคอร์ด C major เซเว่น อ่า C major เซเว่น ประกอบด้วยโน้ต C E G B โด มี ซอน ที นี่ก็คือ chord tone หรือการกระจายโน้ต arpeggio อ่าการกระจายโน้ตในคอร์ดหรือการเล่นเสียงของคอร์ดก็คือคอร์ดเนี่ยมีโน้ตอะไรบ้างมีเสียงอะไรบ้าง ก็เล่นมันออกมาทีละเสียงเนี่ยเรียกว่าการเล่น chord tone หรือ arpeggio นั่นเอง ทีนี้ มันแตกต่างกันอย่างไร มันแตกต่างกันแค่นี้นะครับ แต่ว่ามันมีความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ก็คือ อย่างเช่นผมเล่น C major scale ใน C major เนี่ยมันจะมี chord tone ที่ซ่อนอยู่ อย่างเช่น เห็นไหมว่าในคอร์ด ในคีย์ C major scale คีย์ C major เมื่อผมเล่น C major scale มันก็ มีเสียงในคอร์ดซ่อนอยู่ก็คือ เห็นไหม เนี่ยคือ ใน chord tone เนี่ยมันก็มาจากสเกลนั่นแหละครับ แต่ทีเนี้ย chord tone ในลักษณะของแต่ละคอร์ดนะอย่างเช่น diatonic chord หรือคอร์ดที่ไล่เรียงกันตามลำดับในแต่ละคีย์อ่าอย่างเช่น คอร์ด C คีย์ C major คอร์ดที่หนึ่ง C major คอร์ดที่สอง D minor คอร์ดที่สาม E minor เซเว่น คอร์ดที่สี่ F major เซเว่น คอร์ดที่ห้า G เซเว่น คอร์ดที่หก A minor เซเว่น คอร์ดที่เจ็ด B minor เซเว่น flat ไฟว์ หรือ half diminish ไอ้ตรงเนี้ยมันก็อยู่ในสเกลนั่นแหละ โน้ตทุกตัวในแต่ละคอร์ดทั้งเจ็ดลำดับ หรือเรียกว่า diatonic chord ในแต่ละคีย์เนี่ย มันจะมีโน้ตก็คืออยู่ในคีย์หลักของมันเลย อย่างเช่นเมื่อกี้ผมเล่นอยู่ในคีย์ C major คอร์ดทุกคอร์ดทั้งเจ็ดลำดับ แต่ละคอร์ดจะเป็นโน้ตที่มาจาก C major scale ทั้งหมดเลย เพียงแต่ว่ามันจะเริ่มด้วยตัวไหนประกอบด้วยตัวอะไร มันก็ขึ้นอยู่กับโครงสร้างในแต่ละลำดับของสเกลนั่นเอง หรือเรียกว่าสเกลย่อย นั่นก็คือโหมดนั่นเอง อ่า โหมดในที่นี้ก็คือสเกลย่อยนะครับ สเกลย่อยก็คือ อย่างเช่น C major scale เป็นสเกลหลัก เป็น key center หรือศูนย์กลางหรือคีย์หลัก กุญแจเสียงหลัก แต่เมื่อผมเล่นโหมด โหมดที่หนึ่งก็คือ C major ก็คือเริ่มจากลำดับที่หนึ่ง แล้วก็จบด้วยลำดับที่หนึ่ง โดยเล่นอยู่ใน คีย์ C major หรือ key center นั่นเอง ฉะนั้นเมื่อผมเล่น C major scale นั่นหมายความว่าผมกำลังเล่นโหมดที่หนึ่งของ คีย์ C major เห็นไหม ทีนี้เมื่อผมเล่นคอร์ดที่สอง ผมกำลังเล่นโหมดที่สองอยู่ก็คือ ผมแค่เริ่มจากลำดับที่สอง จบลำดับที่สองของคีย์ C major แค่นั้นเอง ถ้าผมเล่นให้เข้าใจง่ายกว่านี้คือผมจะเล่นอยู่ในฟอร์มของ C major เลย แต่ผมจะเริ่มจากลำดับที่สองแทน แล้วก็จบลำดับที่สองเนี่ยคือที่มาของคอร์ดลำดับที่สอง หรือโหมดลำดับที่สอง หรือโครงสร้างของ Chord tone ของคอร์ด D minor เซเว่น มันมาจากสเกลย่อย ก็คือสเกลย่อยก็คือลำดับที่สองของคีย์หลักนั่นเอง ก็จะได้คอร์ดที่สอง หรือซุ้มเสียงของโหมดที่สอง โหมดก็คือสเกลย่อยแบบในลักษณะเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ซึ่งการที่เราจะเข้าใจในเรื่องของโหมดและสเกลเนี่ย นี่ก็คือตัวอย่าง เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้นให้เราทำความเข้าใจแยกแยะให้ถ่องแท้เสียก่อนนะครับ ว่า Scale มันคือบันไดเสียง อ่า Chord tone คือเสียงของคอร์ด แต่ chord tone มันก็มาจากโน้ตที่อยู่ในสเกลหรือบันไดเสียงนั่นแหละ ซึ่งแต่ละคีย์ก็จะมีคอร์ดทั้ง เจ็ด ลำดับอยู่ในนั้นเป็นคอร์ดหลัก หรือเรียกว่า diatonic chord แต่เมื่อไหร่ที่เราจะทำความเข้าใจในเรื่องของว่าในแต่ละคอร์ดเนี่ยมันมาอย่างไร มันมีโครงสร้างอย่างไร เราต้องมีความเข้าใจในเรื่องของสเกลหลัก นั่นก็คือ major scale ทั้ง สิบสอง คีย์ให้แม่นยำจำโน้ตให้ได้และเข้าใจโครงสร้างของมันทั้ง สิบสอง คีย์เสียก่อน แล้วเพื่อนๆถึงจะเริ่มทำความเข้าใจในเรื่องของโหมด หรือสเกลย่อยที่อยู่ในสเกลหลักต่อไป และเมื่อเราเข้าใจโหมดแล้ว เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าโครงสร้างของคอร์ดในแต่ละลำดับในแต่ละคีย์มันมีที่มาที่ไปอย่างไร โดยความเข้าใจพื้นฐานแรกก็คือ อันดับแรก diatonic scale ก็คือสเกลที่ไล่เรียงตามลำดับอย่างเช่น หรือพูดให้เห็นภาพให้เข้าใจถึงโครงสร้างก็คือแบบนี้ เมื่อเราเข้าใจโครงสร้างแบบนี้ทั้ง major และ minor เราจะเห็นว่า minor flat สาม flat หก flat เจ็ด flat จากอะไร flat จากโครงสร้างของ major นั่นเอง เมื่อเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยแหละ major scale และ minor scale จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักในการนำทุกคนต่อยอดไปสู่ความเข้าใจหรือโหมดนะครับในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของโหมดนั่นเอง ซึ่งโหมดก็จะมีนัยยะสำคัญในการพาเราไปสู่ diatonic chord หรือ diatonic harmony และเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันและสัมพันธ์กับ diatonic scale ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ยังไม่รวมถึงการเล่นโหมดนอกคีย์การใช้โหมดแบบแจ๊ส การยืมคอร์ดนอกคีย์ มีวิธีคิดอย่างไร การใช้สเกลนอกคีย์หลัก คิดอย่างไร ใช้ได้อย่างไร และใช้งานอย่างไร ซึ่งตรงนี้จะมีพื้นฐานมาจากการเข้าใจ Major Scale และ Minor Scale ที่เป็น Relative Minor ให้ได้อย่างถ่องแท้ทั้ง สิบสอง คีย์เสียก่อน ถ้าไม่เช่นนั้นเพื่อนๆจะไม่เข้าใจเลย และผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่หลายคนเกินเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังผมพูดไม่รู้เรื่องในคลิปนี้แน่นอน แต่นี่คือผมไม่ได้ว่าตั้งใจจะพูดให้มันโอเวอร์หรือหลุดโลกอะไร แต่นี่คือพื้นฐานที่คนที่เข้าใจอย่างถูกต้องและถ่องแท้และมี basic ที่ดีเท่านั้นถึงจะฟังผมรู้เรื่องได้ ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนยังดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ แนะนำให้ติดต่อเรียนส่วนตัว ผมรับสอนออนไลน์แบบวีดีโอคอลอยู่ ชั่วโมงละ ห้าร้อย บาท ในแต่ละชั่วโมงจะปลดล็อกความเข้าใจและความรู้และทักษะที่สำคัญของเพื่อนได้แน่นอน ยังไงอย่าลืมติดต่อมาเรียนกันเยอะๆนะครับ และเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปการสอนเจ๋งๆของผมต่อไปนะครับ